ร่วมด้วยช่วยขายโดย ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก พริกไทยตราไร่ทิพย์
โอ้โห ดูสิ ท่านี้เล่นแขนเล่นแขน คุณครูบอกให้เราเล่นท่านี้อยู่ใช่โอ้บ้านนี้เขาแบบว่าออกกำลังกายคู่กันนะ
บ้านนี้ออกกำลังกายหนักมาก ลีเดียเล่นหนักมากยอม
เดียเล่นเยอะ
พี่ไปไม่ถึงจุดนี้ที
จริง
ได้อยู่แล้วหนูก็ตามพี่หนูแมมอยู
ไปไม่ถึง นั่นไง่ ดูงั้นเราต้องเล่นท่าไหนมันถึงจะขึ้น
แต่ของเรานี่สวย
ทำไงอ่ะ
จริงๆมันก็มีหลายท่าแต่ถ้าอยากได้หน้าท้องเนี่ยจะมีอยู่ท่าหนึ่ง
บอกหน่อยสิ
ลองได้ไหม
มา
ดีมากเลยค่ะ
คะสอนเลยค่ะสอนเลยค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ
พี่ไม่เชื่อแล้วล่ะ
ค้างท่าแพลงไว้1 นาทีนี้แล้วก็จับเวลาไว้1 นาทีเลยค่ะ
ท่านี้พี่เหมียวทำได้แน่ๆทำได้จริงๆด้วยเห็นไหม
อ่ะพี่เหมียวขึ้น
อันนี้ท่าโอเคแล้วค่ะแต่ต้องค้างไว้แบบนี้เลยนะคะยาวๆนะคะ 1 นาที
1 นาที 1 นาที เดี๋ยวหนูนับให้
ก้นห้ามลงมาต่ำกว่านี้นะคะ
2 วิได้ไหม
1 2
ไม่ได้ เดี๋ยว60เดี๋ยวนาทีเดียว มันนานนะ
60 วิ
นานไปอันนี้มันช่วยอะไรนะแพงเมื่อกี้
ก็ช่วยคอเลยแน่ๆแขนแน่ๆค่ะก้นด้วยเพราะว่าก้นเราก็ต้องเกร็งไว้ตลอดคือได้ทั้งตัวแหละค่ะ
อ๋อเหรอ นาทีหนึ่ง
หน้าท้อง
ถ้าไม่ถึงนาทีเอาใหม่
ก็พยายามทำให้ยาวที่สุดเท่าที่เราทำได้คือค้างไว้ค่ะ
นี่จะให้ฉันออกอะไรนักหนาฉันแค่กินกินนอนนอนฉันก็เหนื่อยแล้วกินนอนเฉยๆยังปวดเอวเลยแล้วปวดอย่างเงี้ยปวดข้างหลังเงี้ยจี๊ดๆเงี้ย
เพราะไม่งั้นไปไม่ถูก น่ะ น่ะ สงสัยเจ๊หนุ่มเนี่ยจะชอบขับรถนานแน่ๆเลยค่ะทีละ 4-5 ชั่วโมงแง่ๆเลยก็เลยอาจจะมีอาการเกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเราลองไปฟังนายแพทย์สุรศักดิ์อินทชื่นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลรามคำแหงอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าค่ะ
ในกรณีที่ท่านเดินทางไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะด้วยการนั่งรถไปหรือการขับรถไปเองนะครับการนั่งนานๆเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการปวดหลังส่วนสะเอวลงไปได้นะครับในกระดูกสันหลังส่วนสะเอวเนี่ยเป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายกรณีที่นั่งนานๆอยู่ท่าเดียวนานๆหมอนรองกระดูกสันหลังท่านอาจจะได้รับการบาดเจ็บอาจจะฉีกอาจจะเคลื่อนเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีอาการอย่างนี้แล้วนะครับขอให้ท่านนอนพักนอนราบเอาหมอนหนุนใต้เข่าให้เข่างอสักเล็กน้อยถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นควรจะไปพบแพทย์แพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายอาจจะตรวจ เพิ่มเติมด้วยการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดูถึงความรุนแรงของหมอนรองกระดูกสันหลังว่าเป็นระดับไหนเพราะการรักษาโรคหมอนรองกระดูกสันหลังระดับสะเอวที่เคลื่อนหรือฉีกขาดเนี่ยนะครับถ้าเป็นเล็กน้อยก็สามารถที่รักษาด้วยวิธีประคับประคองถ้าเป็นมากขึ้นก็อาจจะใช้คลื่นวิทยุในการรักษาหรือถ้ารุนแรงมากกว่านั้นก็อาจจะถึงขั้นผ่าตัดเพราะฉะนั้นท่านอย่าละเลยนะครับเมื่อมีอาการปวดหลังควรจะไปพบแพทย์ให้แพทย์ที่อยู่ใกล้ๆท่านในตรวจซะว่าจะได้ให้การรักษาด้วยการคำแนะนำที่ถูกต้องเพื่อดูแลตัวเองไม่ต้องผ่าตัดครับ
ขอบคุณนายแพทย์สุรศักดิ์อินทชื่นนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมกระดูกและข้อแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะที่ให้รายละเอียดและความกระจ่างกับเราคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปไม่ใช่พอเราพูดเสร็จอุ๊ยตายฉันเป็นอะไรเงี้ย
ใช่
<laughs> โทรไปสอบถามดูก่อนไปดูอาการดูก่อนเผื่ออาจจะไม่เป็นหรือถ้าเราเป็นแล้วเราไม่รู้ไปถามก็จะได้รักษาแบบทันท่วงที
รักษา นะแต่หนูว่าวิธีเดียวที่จะทำให้เจ๊หนูเหมียวหายจากอาการต่างๆสารพัดโรคของพี่
หมายถึงหายจากโลกนี้ไปเลย
ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
และจะคิดถึงฉันเถอะ
โอ้ไม่ได้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ สำหรับพี่หนูเหมียวมากเรื่อง
ใช่
เรื่อง
ใช่
กิน ฮะ
ถูก
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวตามลีเดียกลับไปกินเกี๊ยวซ่าแสนอร่อยกันต่อดีกว่าค่ะ
เออ
ร้านคินซ่าเกี๊ยวซ่าตั้งอยู่แถวสุทธิสารกลางเมืองเชียวละค่ะ บางคนบอกไปยากจอดรถยาก แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะที่นี่เขารับส่งด้วย LINE MAN LINE MAN คืออะไรอะตัวเอง
LINE MAN มันคือบริการฝากซื้อของเขาอำนวยความสะดวกให้ร้านค้า
ถ้ามีงานมันจะเด้งขึ้นมาแบบว่าสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับรับอันไหนถ้าเราอยู่ละแวกใกล้แล้วก็รับถ้าเป็นอาหารเราก็ต้องจ่ายตังค์เองก่อนครับผมแล้วก็ไปเก็บเงินกับปลายทางอีกรอบหนึ่งเขาก็จะมีเขียนบอกแล้วนะครับว่าเขาสั่งอะไรมาเงี้ยครับเราก็โทรไป confirm กับเขาอีกรอบนึงว่าพี่รับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีราคาให้เรากรอกในแอปอะครับว่าเท่าไหร่แล้วรอลูกค้ากดยืนยันถ้าลูกค้าโอเคเราก็ไปส่งเขาได้
คือถ้าออเดอร์เข้ามามันจะเด้งตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็กดว่าประมาณเวลาใช้ในการทำกี่นาที
อ๋อ ที่แท้ก็คือ Messenger รับส่งอาหารนั่นเอง สูตรลับความอร่อยทั้งหมดทั้งมวลมาจากป้าป๋าพ่อตาของหนุ่มมินนี่ละค่ะ ซึ่งป้าป๋าเป็นชาวจีนอพยพมาสร้างครอบครัวอยู่บนดอยแม่สลอง ในจังหวัดเชียงรายบ้านเรานี่เองค่ะ
จริงๆแล้วเป็นสูตรของครอบครัวเลยซึ่งป๋าป๋าเนี่ยมาจากเมืองจีนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเคยไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไปอยู่ร้านเกี๊ยวซ่าที่ประเทศญี่ปุ่นมาก่อนตอนหนุ่มๆเขาก็ทำเป็นจากที่นู่นแหละแล้วก็กลับมา
อ่าฮะ อ๋อ ก็เลยได้สูตรมา อ๋อ
พอลูกๆเรียนจบก็เขาก็อยากหาเปิดร้านอาหารซึ่งเกี๊ยวซ่าก็เป็นสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนทำได้อร่อยหลายๆคนก็ชม
แรกๆป้าป๋าจะยืนทอดขายเองค่ะ วันหนึ่ง5-6 กระทะ ขายหมดแกก็ดีใจแล้วล่ะ ด้วยความที่ทำน้อยป้าป๋าก็เลยทำทุกอย่างเอง แม้แต่แผ่นแป้งแกก็ยังทำเองเลย
อาปานี่เข้ามา
ตอนเราทำแรกๆก็คือเราทำแผ่นแป้งเองแต่ตอนนี้เริ่มทำเยอะขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้ทำเองทุกแผ่นหรอกเราก็ให้ร้านบะหมี่เขาช่วยทำแผ่นแป้งมาให้เรา
อ๋อ โอเค อ๋อ โอเคแล้วนี่คือแป้งอะไรคะ
ใช้แป้งสาลีเนี่ยแหละครับ
อาป๋าทำไงนะคะเอานิ้วคนก่อน อย่างนี้เหรอคะ
อืม
ไม่ต้องสงสัยค่ะว่าทำไมป้าป๋าไม่ค่อยพูดแกพูดไทยไม่ค่อยจะได้ค่ะ
เอาอย่างนี้ อาป๋า
แต่เรื่องทำครัวเนี่ยหาตัวจับได้ยากพอนวดแป้งจนได้ที่ป้าป๋าก็เอาพลาสติกคลุมแป้งพักไว้นานครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก่อน
ก่อนจะเอามาคลึงให้แป้งบาง และใช้ถ้วยตัดเป็นแผ่นกลมๆนำมาห่อกับไส้ได้เลย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าต้องใส่
กะเอาเลยแหละครับ
โค้งตรงนี้เราก็ใส่มุมนี้โค้งตรงนี้เราก็ใส่มุมนี้แล้วก็เอาหัวนิ้วโป้งดันออกไปใช่ไหมลูกแล้วก็เอานิ้วชี้โค้งเข้ามา
อยากรู้ว่าใช้งานได้ไหมต้องลองวางว่ามันตั้งได้ไหมครับ ผมให้8 เต็ม 10ก่อนครับ
โอเคมันจะต้องตั้งได้และไม่ทะลัก
สาวลีเดียยังไม่ละความพยายามค่ะ ยังคงฝึกห่อเกี๊ยวซ่าอย่างบ้าคลั่งจนฝีมือใช้ได้
โมเดลที่
หนุ่มมินบอกว่าที่ร้านเนี่ยจะใช้แรงงานคนนี่แหละค่ะห่อวันวันหนึ่งอย่าถามว่าห่อกี่ชิ้นนับกันไม่หวาดไม่ไหวป้าป๋าเป็นคนขยันค่ะ
ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาใช้คนแบบคุ้มค่า
ชอบคิดชอบทำ ส่วนลูกสาวลูกเขยก็หาช่องทางก่อเกิดเป็นธุรกิจของครอบครัว วันนี้สาวลีเดียมาชื่นชมครอบครัวนี้ไม่ขาดปากค่ะ แถมยังรู้สึกอุ่นใจ เหมือนได้มาเจอญาติเพราะเธอเองก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกัน
บ้านนี้เขาเป็นคนจีนยูนานอ่ะเขาก็จะพูดภาษาจีนกันทั้งหมดเลย
แล้วพูดกันได้ไหมคะ
องค์พูดได้เพราะว่าเขาพูดจีนเป็นก่อนไทยพูดจีนตั้งแต่เกิดลองพูดสองคำอ่ะคำหนึ่งเป็นจีนกลางคำหนึ่งเป็นยูนาน
อ๋อจริงเหรอ น่ารักค่ะ
好可爱จีนกลางค่ะถ้าจีนยูนานก็好可爱อ่ะ
好可爱อ่ะเหมือนมีไออ่ะก็มีความน่ารักเข้ามาด้วยนะคะ
เนียนนะเนียนนะ
น่ารักกันทุกคน
เนียนนะที่สำคัญคือลีเดียเป็นคนที่หูฟังแล้วพูดได้แบบนั้นเลยอ่ะ
แต่
หูไม่
สำเนียงออก
ถ้าให้พูดอีกรอบนึงก็ไม่ได้นะคะคือพูดแล้วฟังแล้วมันโอเค
เพี้ยน ไม่ได้ใช่ไหม พอได้ยินตรงนั้นแล้วพูดได้เลยเห็นบอกว่าป๊าป๊าอยู่ที่นู่นก็จะเหงามากเลยตอนมาที่นี่เป็นไง
ค่ะ ใช่ โอ้โหไม่ว่างเลยค่ะ
เห็นไหมเดินไปเดินมาจัดการทุกสิ่งอย่างบอกเลยว่าบ้านนี้เขาผูกพันกับเลข8
โก้เขาเนาะ
เออทำไมอ่ะ
มากเดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกนะว่าผูกพันยังไงสักครู่ค่ะ
ถูกแต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวนะคะพาไปไหว้ย่าโมสักนิดนึงได้ไหมคะ
ไปไหนลูกไปไหน
ไปสิไปสิ
แล้วก็ไปชิมส้มตำโคราชรสแซ่บกันที่ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมากับ AIS กับพี่
โห ไอ้หมวย น้ำลายสอ
มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้ยินว่ายำปูม้านี่เขาแบบว่าแซ่บไม่แพ้กันนะคะจะเป็นยังไงลองไปดูค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้มาไหว้ย่าโมที่นครราชสีมา ตกเย็นแนะนำเลยค่ะ ว่าให้แวะมาที่แหล่ง hangout ติสติสของชาวโคราช อย่างตลาดเซฟวัน ตลาดนัดที่มีพื้นที่ถึง 88 ไร่ เรียกได้ว่าใหญ่สุดในภาคอีสานเลยล่ะค่ะ เดินวันเดียวคุณผู้ชมคงเดินไม่หมดแน่ๆ วันนี้เราเลยแนะนำโซนเด็ดน่าโดน อย่างโซนเปิดท้าย โซนตลาดและโซนอาหาร ที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหารน่ากิน อย่างยำปูม้ารสแซ่บตำโคราชรสเด็ด และล้างปากด้วยน้ำผลไม้ปั่น ฟรุตตี้โยเกิร์ต ขอบอกว่ามาแล้วต้องลองนะคะ และอีกโซนที่พิเศษสุดๆ คือโซนมื้อนี้ฟินวันนี้ฟรี ที่ทำให้ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมา คนแน่นกว่าเดิมค่ะ เพราะ AIS ชวนมาอร่อยฟรี กับเมนูอร่อยมากมาย และจะตระเวนไปในตลาดดัง 77 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปฟินกินฟรีได้ทุกร้านเลยค่ะ
เห็นบูธสีเขียวๆแบบนี้วิ่งเข้าใส่ได้เลยค่ะ ได้กินฟรีแน่นอน เย้
ส่วนสัปดาห์หน้า AIS จะพาไปอร่อยฟินกินฟรีกันที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่น จะมีเมนูอะไรเด็ดๆต้องรอชมนะคะ
เอาละค่ะ
นี
อย่าลื่มนะคะ AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีครั้งต่อไปก็วันที่ 28-30 สิงหาค่ะตลาดไนท์บาซ่าจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 กันยาตลาดนัดบูรพาซิตี้บางวัวจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
7-9 กันยาตลาดโต้รุ่งเจ้าแม่จามเทวีและตลาดโต้รุ่งสันป่าฝ้ายจังหวัดลำพูนแล้วก็พบกันให้ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ไปตอนนี้พักสักครู่เดียวพักก่อน
พักยังพักยัง พักมาจะกินละ
กินใหม่ไป อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยชอบมาก
ตลาดสดพระราม 4